นะ
ต้องฝึกร้องเพลงต้องดู YouTube ดูอะไรเยอะๆแล้วมุกต้อง
เคยรักมากเท่าไรก็ยังรักได้อีกติดกัน
ติดกันโอเค ห้ามลืม
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นแรกเจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้ยัง
จริงเหรอเขา
เคยรักมากเท่าไร
ของมุกจะเป็น
เคยรักมากเท่าไร
แต่มุก
เคยรักมากเท่าไรเคยรักมากเท่าไรมากเท่าไร
มาก
ไม่เป็นมักแต่มาก
เคยรักมากเท่าไร
มากเท่าไหร่
มากไม่ใช่มัก
คือส่วนกระชับแต่ว่าเคยรักมากเท่าไหร่ เคยรักมากเท่าไหร่ไม่ใช่อย่างนี้เคยรักมากเท่าไหร่ ก็ยังรักได้อีกก็ยัง
เคยรักมากเท่าไร
มากเท่าไหร่ค่ะโอเคค่ะมากวง
ก็ยัง
ก็ยัง
รักได้อีก
ก็ยังรักได้อีก เคยรักมากเท่า
มากค่ะต้องมาก
เคยรักมากเท่าไหร่
นี้ไป
แต่ส่วนนะแต่ส่วนก็ยังต้องกระชับอยู่นะ เคยรักมากเท่าไหร่ เคยรักมาก
เคยรักมากเท่าไร
ก็ยังรักได้อีก
ยังไม่ต้องไปเน้นมาก
ยังรักได้อีก
ยังรักได้อีก
เกิสั้น
ก็ได้
ยังรักได้อีก
ยังรักได้อีก
มันต้องเน้นคำว่ายังนะเดีย
ไม่เน้น
เน้นคำว่ายังกับได้ เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีก
เคยรักมากเท่าไร
มากอีกแล้วเดี๋ยว
เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกก็ยังรักได้อีก
ยังรักได้อีก
ก็ยังรักได้อีก
อย่าเป็นยังอย่างเงี้ยสิ
อย่า
ยังธรรมดา
ไม่บูม
ก็ยังรักได้อีก
มันจะยังกันได้ มันจะ
ยัง
แต่มัน
แล้วนี่เนี่ยมุก
ที่จริงนับตั้งแต่เบาลงที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นแรกเจอมันจะซอฟเลย
ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นแรกเจอ
ให้มันมี
ที่จริงนับตั้งแต่
ที่เรานั้นแรกเจอ
มันจะยากตรงเนี้ย
ไม่คิดว่าจะรักมีคิดเล็ก
มันจะยากตรงเนี้ยมุกก็คือต้องการหนักเบาแต่เบาก็คือยังคงเป็นเนื้อเสียงอยู่ไม่ให้หลุดอันนี้แหละคือมุกต้องไป control หลังจากนี้แล้วมันได้เพราะว่าถ้าเกิดหลุดเมื่อไหร่ก็ มันเสียงก็ไม่เชื่อมแต่ว่าถ้าเรา control เบาได้โดยที่ยังมีเนื้อเสียงอยู่อันนั้นน่ะจะดีมากเลย
คือตอนนี้
มันต้องให้เห็นความหนักถ้าเกิดเราร้องไม่มีหนักเบานะเพลงมุกแข็งไปทันทีแต่หน้าตามุกมันชวนมองนะ เวลาเขาร้องหน้าเขายิ้มแย้มแจ่มใสนะดูดี่มากเลยดูดีมากที่อยู่ที่บ้านอ่ะแต่ให้
ใช
มันต่อเนื่องกันอ่ะให้กราฟมันพุ่งตั้งแต่1ไปถึง10 ให้มันต่อเนื่อง
มุก มุกที่แล้วนี่ก็ยิ้มเก่งนะมุกนี้ก็ยิ้มเก่งนะ
ใช่ ใช่เก่งทั้งคู่เลยแล้วก็
สวยทั้งคู่เหมือนกัน
คือให้มันพุ่งจริงๆอย่ามากังวลตรงท่อน improvise น่ะซึ่งมันไม่ใช่ improvise น่ะเอามาช่วยเสริมเราให้มันเพราะแต่เราอย่าไปกังวลกับมันมันไม่ใช่ทั้งหมด
แต่ improvise เนี่ย คือถ้าทำให้คล่องเนี่ย เวลาร้องได้แล้วเนี่ย
มันจะเป็นอารมณ์
เอามารวมให้มันเป็นประหนึ่งเดียวเหมือนกับ feel ของเรารู้สึกว่า เวลา improvise ใส่ไปเนี่ยคือความรู้สึกของท่อนที่มัน peak ๆแล้วเพราะนั้นเนี่ยเราต้องใส่ไปด้วยอารมณ์เพลงของเราจริงๆหลังจากที่เราทำหลังจากที่เราฝึกโน้ต
ใช่ มันต้อง
improvise คล่องแล้วนะคะ
คือมันต้องมีความรู้สึกจริงๆนะถึงบอกว่ามันต้องมีความรู้สึกจริงๆเลยถึงใส่
คือตอนนี้มุกมี1 ถึง 10เนี่ยมีครบหมดแล้ว แต่มันยัง ไม่เข้าที่เข้าทางเลย ดังนั้นมุกเรียงลำดับความจำให้ดีเพลงเนี่ยมันมีแค่ที่ครูเดียบอกว่า
รัก เท่า ยังได้อีก
A1
ไม่รู้
A2 hook
เป็นอย่างไร
ending ก็กลับมาไอ้ท่อนนี้พีคปุ๊บมัน
พบกันวันนั้น
ทีนี้สลับที่กันระหว่าง เดี๋ยวพบกันวันนั้น no แล้วท่อนหลังก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วก็เป็น night เดี๋ยวมันจะเยอะไปเอาแค่นี้
ตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่ใช่ไหมคะ
ก็มาใส่ตรงนี้แทน
อ๋ออันนี้มาใส่ตรงนี้
โอเค ใหม่ที
เอาลองดู
ไม่ได้
ถ้าที่โดด ยังมีอยู่ใช่ไหม ค่ะท่าน
ไม่มีค่ะใช่ค่ะเปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนนะเปลี่ยนใช่ไหม เพราะไม่งั้นมันจะโฮเสียงไม่ได้
จะมีแค่เท่านี้ที่อยู่
โอเค
ไป
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นแรกเจอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย
ค่ะ
เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี
เดินเพิ่ม
เคยรักมาเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้ น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ ถ้าเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ดีขึ้นค่ะ ห่วงท่อนหลังมากกว่า
นานานา นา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 โอ้ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ ถ้าตามเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ
ยิ่งรัก ยิ่งรัก
อีกแล้วโอเค
อะไรยิงยิง
ชอบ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 
ยิงรัก ทำเสียงยิงรักยิงรักยิงรัก
ยิงรัก ยิงรัก
ยิงรัก
ครูชอบนะรอบนี้
หลัง
ครูว่าดีหมดเลยยกเว้นอันสุดท้าย
ขอโซโล่ เนี่ยขอโซโล่ใหม่
ขอโซโล่เป็นคีย์นะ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 
มันมีแฟลตใช่ นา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 ฮู ใช่ป่ะ แล้วก็ มีร้องแฟลตนิดนึงตอนที่เขาร้องอ่ะตั้งแต่พบกันวันนั้นเนี่ยตรงเนี้ย
อย่างที่บอกว่าต้องระวังตอนแรกแฟด
ตั้งแต่พบกันวันนั้
นะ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 ฮู
นเนี่ย ฮู
แล้วก็ตั้งแต่ปุ๊บตั้งแต่ต้องดูคีย์
นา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 มุกตรงนี้ฮะฮู แล้ว